เขาใช้เขาไม่พอเพียงแล้วเราจะกลับมามีฐานคิดยังไง
กิจกรรมนี้ครับจะมีพลังมากนะครับถ้านำไปใช้ใน องค์กรเดียวกันนะครับนำไปใช้ในอะไรที่ใกล้ๆกันนะครับที่ผ่านประวัติศาสตร์ใกล้ๆกันนะครับ แต่ก่อนของโรงเรียนเป็นยังไงนะครับครูใหม่ก็ได้เล่าเรื่องว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไงนะครับ พอได้ฟังแต่ละวัยแต่ละ แต่ละช่วงอายุได้เล่าให้กันนะครับคนก็จะเกิดความเข้าใจกันมากขึ้น ไอ้ความเข้าใจกันมากขึ้นนี่มันคือ มันคือหัวใจของการทำงานถ้าถ้าผมทำงานครอบครัวใช่ไหมครับมันคือหัวใจของการทำงานครอบครัว
เด็กน้อยได้ยินเรื่องราวกล่าวขานมานาน หากใครได้จับหิ่งห้อยมาเก็บเอาไว้ใต้หมอน
ตัวโน้ตที่มัน
นอนคืนนั้นจะฝันด
กระโดดโลดเต้นอย่างมีชีวิตชีวา
ี จะฝันเห็นดวงดาวมากมาย
และ
พอฝนตกก็เลยอยากได้น้ำฝนตอนนี้ว่าเถียงนามันจะมีระเบียงยื่นออกไปเป็นไม้เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรที่ยื่นออกไปจากนอกตัวตัวเถียงนานะ
ยายยิ้มกินหมากหนึ่งคำไม่ตอบอะไรสายหัว ใจเด็กน้อยอยากเห็นจริง อยากเห็นดวงดาวมากมายอยากเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงอยากฝันสวยงาม หิ่งห้อยนับร้อยนับพัน ส่องแสงระยิบระยับ
ที่แบบว่าถ้าเราไปนั่งอยู่ในกลุ่มผู้ที่อาวุโสเนี้ยเรื่องสมัยเด็กของเขาก็คือเรายังไม่เกิดด้วยซ้ำเนี่ยทำให้เรารู้ว่าสมัยก่อนเงินร้อยหนึ่งของน้อยเนี่ยค่ะกว่าจะได้มามันแบบ ลำบากขนาดไหนแล้วแบบสำหรับเราสมัยเนี้ยร้อยหนึ่งมันคือแบบจ่ายแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ถ่ายทอดความรู้สึกได้รับความรู้สึกของเพื่อนนะคะอย่างครูน้อยเนี่ยเล่าไปน้ำตาไหลนะคะขณะที่เราฟังอยู่เนี่ย น้ำตาเราก็เริ่มซึมแต่เราพยายามทำให้เข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ
เราเราเป็นทั้งผู้ให้และเป็นผู้รับนะคะกระบวนการ นะคะ เราค้นพบทักษะอะไรบ้างเนี่ย เริ่มต้นจากนอน
เช้าพอได้ลืมตามองเห็นคุณยาย
ฟังเพลง นะคะ เพลงที่หนึ่งเพลงที่สองแล้วกลับมาฟังเพลงที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ก็แกล้งถามว่าเจ็บอะไรสนุกแค่ไหนที่ฝัน ใจเด็กน้อยจึงทบทวน
การมีสมาธิ
ฝันเห็นอะไรมากมาย
ทักษะการไว้วางใจ
รีบค้นเร็วไวใต้หมอนใต้ฟ้านั้น
การฟังต้องฟังอย่างลึกซึ้งฟังอย่างตั้งใจ มีการจับประเด็นสำคัญของเรื่อง
ห้อยในกล่องนอนอยู่เหมือน
มีการเล่าเรื่อง
ผู้พูดเนี่ยจะสามารถระบายบางทีเขามีความทุกข์อยู่เขาอยากจะพูด
นอนตัวแดง ไม่สวยดังซึ่งตอนอยู่ใต้ร่ม
แล้วเราให้โอกาสเขาเราให้ความสำคัญเขาเนี่ยเขาจะสามารถระบายออกมาได้
ยายจึงยิ้มแล้วสอนตา
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดกันว่า
จะมองเห็นความงาม
เอ่อถ้า ถ้าเด็กมาพูดกับเราเนี่ยแล้วเราตั้งใจฟังเขาเนี่ย เขาจะสามารถระบายอะไรได้เยอะเลย อย่าไปขัดคอเขาให้เขาเล่า เพราะเด็กเนี่ยคือดอกไม้หลากสีนะคะ ดอกไม้หลากสีความทุกข์ของเด็กจะไม่เหมือนกัน เราก็จะค้นพบ นะคะ ก็ก็มีฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ฝากไว้แค่นี้ที่ท่านผอ.ในกลุ่มนะคะได้นำเสนอมันมากมายมหาศาลเลยค่ะแม้แต่กับเพื่อนครูด้วยกัน นะคะถ้าเราฟังอย่างลึกซึ้งผอ.ฟังลูกน้องอย่างลึกซึ้ง และหัวหน้างานฟังเพื่อนร่วมงานอย่างใส่ใจ ใช่ไหมคะครู ที่ปรึกษาฟังลูกศิษย์อย่างปราศจากอคติและให้คุณค่า เขาจะเป็นคนที่เล่าเรื่องราวต่างๆมากมายให้กับเรา นี่คือทักษะที่สำคัญของการเป็น facilitator เราได้บทเรียนดีๆอะไรบ้าง จากการเรียนรู้กัน ในภาคเช้าภาคบ่าย และภาคกลางคืนของเมื่อวาน
กิจกรรมนี้สอนให้เรารู้อะไรหลายหลายๆอย่างนะคะว่าเออเมื่อเรามีของร้อนอยู่ในมือแล้วเราจะจัดการกับของร้อนอันนี้ยังไงนะคะให้ ให้มันเป็นไปแบบว่าอย่างไม่วุ่นวายอะนะคะอืม
ชีวิตเนี่ยเราจะ จำในช่วงนั้นแล้วเราก็ไม่ค่อยจะจดบันทึกไม่ค่อยที่จะจำต่อไปอีกเพราะฉะนั้นเวลาเราที่เราจะมา พูดเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย จึงมีความรู้สึกว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีแต่จากเมื่อวานเนี่ยพอเห็น เพื่อนที่เขารับการอบรมหลายๆคนเนี่ยได้เอาประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ละช่วงวันเวลาเนี่ยมาเขียนมาเล่าแล้วมันได้ประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวมันเกิดความรู้ใหม่เราก็เลยประทับใจว่าเออต่อไปนี้นะ เราจะพยายามปรับปรุงตัวเองก็คือจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราจะเก็บไว้เพราะว่าสิ่งที่เราเก็บไว้เนี่ยมันจะเป็นความรู้ที่จะสอนคนรุ่นต่อๆไปได้ก็เลยรู้สึกประทับใจกับกิจกรรมนี้และคิดว่าจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็มาเป็นจะชอบช่วงบ่ายที่ว่าเป็นกิจกรรมใหม่ ที่ให้เล่าเรื่องอดีตประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะได้ข้อคิดตรงนี้เอาไปไปสอนเด็ก และคิดว่ามันเป็นกิจกรรมใหม่ที่เรายังไม่เคยทำ และน่าจะทำได้ดีถ้าเราไปทำในห้องเรา ให้เด็กเราจะได้รู้ว่าเด็กเนี่ยมีพื้นฐานความรู้อะไรแล้วเราจะได้เติมเต็มให้เขาได้ เป็นเรื่องที่กิจกรรมที่ อยากเอาไปทำ แล้วก็มันถึงตอนบ่ายตอนเย็น ก็คือชอบตรงเนี้ยชอบอันนี้มากเลย งั้นเดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวให้คนอื่นเขาเล่าต่อ
พอตั้งคำถามเสร็จแล้วคำตอบที่เขาตอบมาเนี่ยมันจะต้องเขาจะต้องจับประเด็นให้ได้อีกว่า ไอ้คำตอบตรงเนี้ย ต้องกระตุ้นต่อไปอีกว่าเขารู้สึกยังไง ให้เหมือนกับว่าแตกประเด็นออกไปอีกเงี้ยค่ะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องดึงนำไปสู่จุดมุ่งหมายของกระบวนการที่เขาทำณตรงนั้น อันดับที่ทักษะที่สองที่ควรจะมีทักษะการฟัง ฟังเนี่ยเขาไม่ได้ฟังแค่ผิวเผินเขาต้องฟังอย่างเข้าใจฟังเลยว่าฟังแล้วก็มีอารมณ์ร่วมด้วย สังเกตที่ครูแมวเขาเขาอุ๊ยน้ำท่วมเมืองจันทร์เขาจะรู้สึกเลยเศร้าสร้อยเขาจะเอาส่วนร่วมตรงนี้พอใครพูดถึงมาปุ๊บเขาก็จะ แตกประเด็นต่อไปอีกกระตุ้นด้วยคำถามต่อไปอีกเงี้ย ทักษะต่อไปคือการ เขาเรียกอะไร เอ่อ เหมือนโน้มน้าวใจให้เราคล้อยตามแล้วก็ใช้ความคุ้นเคย ให้เรารู้สึกวางใจเขาเขาเขาน่าสัมผัสเขาน่าเข้าไปพูดคุยด้วย เปิดใจสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทักษะตรงนี้มันสำคัญอย่างความเป็นผู้นำต้องมั่นใจอ่ะต้องมีความเป็นผู้นำกล้าที่จะพูดคำถามแต่ละคำถามอย่างเราไปพูดอ่ะมันจะรู้สึก ประดักประเดิดอ่ะถามไปอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องมั่นใจไอ้ทักษะพวกนี้มันต้องฝึก ไอ้อยู่ดีๆไปพูดแค่พูดหน้าที่ประชุมกับครูเยอะๆมันก็ตื่นเต้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสมาธิ มันต้องคิดตามตลอดเวลาต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่สิ่งนั้นจริงๆ ถ้าเราหลุดแม้แต่นิดเดียวเราไม่ได้ฟังครูคนนี้ไม่ได้ฟังแค่คำถามบางคำถามเราไม่สามารถดึงเขาเข้ามาได้ ขอบคุณค่ะ
มีความสร้างความไว้วางใจ ไว้วางใจทำยังไงเขาเล่าทุกอย่างบอกหมดการเข้าสู่บรรยากาศ เขากำลังเล่าเรื่องความรักเราความโอ้น่าสงสารมันมันคนละเรื่อง
เข้าบ้านหลังใหม่ แล้วก็ให้คนเก่าๆเนี่ยเล่าอะไรให้ฟัง ความรู้สึกว่าเราเริ่มปฏิปต่อแล้ว เราได้แล้วนี่คือกระบวนการที่ครูแมวไม่ไม่ลืมกับคนที่เขาไม่อยู่ ไม่อยู่มึงเข้ามาต่อเองมึงเข้ามาแล้วมาทำเองมามาเรียนรู้เองเมื่อคืนจะไม่ได้เลยเลยนี่คือกระบวนการใหม่ที่ครูแมวเอามาให้เราเราก็มีความรู้สึกว่าดีเนาะที่เขาให้เรานั่งฟังคนอื่น
เราก็จัดเวที เวทีกิจกรรมเวทีพ่อแม่ลูกอีกสี่สี่ครั้งและของเครือข่ายผู้ปกครองอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการสรุปเครือข่ายผู้ปกครองนี้สรุปสิ้นสุดปีการศึกษาเพื่อนำเสนอผลงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้กับเครือข่ายผู้ปกครองรับทราบ
มันเหนื่อยนะ
ท่าน ท่านเรียนรู้เรียนรู้กิจกรรมเวทีนั่งอยู่ในเวทีแล้วก็ได้ใจจากผู้ปกครองเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ผู้บริหารเข้ามาแล้วก็จะเห็นสภาพว่าเด็กนำเสนอเรื่องของทุกโรงเรียนคืออะไรท่านเห็นหมดเลยค่ะมันออกมาจากเด็กหมดเลยค่ะ แล้วเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ท่านผู้บริหารต้องเห็นว่าเครื่องมือหรือว่ากิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมที่ได้เรียนรู้หมดในบริบทวัฒนธรรมการทำงานของโรงเรียน ท่านมาไม่ไม่ไม่เท่าไหร่จากการเรียนรู้เวทีท่านบอกเลยว่าท่านเรียนรู้งานโรงเรียนนี้เร็วมาก